วันนี้นะคะมะนาจะมารีวิวนะคะ กระถางต้นไม้ที่เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาดูแลน้องๆนะ แต่ว่าอยากเลี้ยงต้นไม้นะ หนุ่มสาวชาวคอนโดนะคะ หรือว่าตามหอหรือว่าพนักงานออฟฟิศนะคะ เหมาะมากเลยสำหรับกระถางชนิดนี้ เพราะว่าเราปลูกแล้วเนี่ย แล้วเราก็ใส่น้ำแล้วเขาก็จะ ดูแลตัวของเขาเองนะคะ ได้โดยที่เราไม่ต้องมารดน้ำบ่อยๆ หรือว่าเวลาที่เราไม่มีเวลาไปต่างจังหวัดหรืออะไรแบบเนี้ย กระถางแบบนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าไซส์นี้เป็นไซส์เล็กนะมะนาซื้อมาในราคาประมาณ ห้าสิบเก้า หรือ หกสิบเก้า จำราคาไม่ได้ละ แต่ว่าวันนี้มะนาจะมาทดลองปลูกนะคะ ต้นไม้ในกระถางนี้ให้เพื่อนๆชมนะคะว่าเวลาปลูกออกมาแล้วเราใส่น้ำแล้วเนี่ยเขาจะสวยงามแค่ไหนนะคะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเลี้ยงดูต้นไม้นะ แต่อยาก ให้ภายในบ้านภายในห้องมีความสดชื่นนะ กระถางแบบนี้เหมาะมากๆเลย เดี๋ยวเรามาปลูกต้นไม้ลงกระถางกันดีกว่านะคะ ตัวกระถางอันนี้นะคะ สิ่งที่เขาให้มาก็จะมีเป็นโถพลาสติกที่เราจะเอามาใส่น้ำ แล้วก็ตัวกระถางนะคะ แล้วก็ตัวเชือก ซึ่งเชือกอันนี้เขาให้เราวางอยู่ในตำแหน่งนี้เพื่อที่ว่าเอากระถางลงไปในโถแล้วเนี่ย เชือกนะคะ เขาก็จะเป็นตัวดูดซึมน้ำเข้ามาหล่อเลี้ยงต้นไม้ที่อยู่ในกระถางอันนี้นะคะเป็นกระถางที่เหมาะกับคนที่ไม่มีเวลาดูแลนะคะ เพียงเราเติมน้ำทิ้งไว้แล้วก็ เราจะไม่ต้องดูแลเขาไปอีกระยะหนึ่งเลยนะคะสำหรับต้นไม้ที่มะนาจะเลือกลงกระถางปลูกในวันนี้นะคะ ก็ขอเลือกเป็นพลูแอปเปิลนะ เพราะว่าพลูแอปเปิลเนี่ยเขาก็สามารถเติบโตได้ทั้งในน้ำแล้วก็ในวัสดุปลูกนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเขาสวยงามน่ารัก เลี้ยงได้ทั้งในอาคารนะคะ หรือว่านอกอาคารนะ แล้วก็เขาเติบโตง่ายดูแลง่ายก็เลยเลือกต้นพลูแอปเปิลมาปลูกลงในกระถางนี้นะคะ นี่ลองทดลองดูทดลองวางดูก่อน ก็โอเคนะ สวย ก็เริ่มวัสดุปลูกที่มะนาเตรียมในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นขุยมะพร้าวนะคะ ดินผสมใบก้ามปู ใบก้ามปูหมัก แล้วก็ปุ๋ยออสโมโคสมีในส่วนของเพอร์ไลท์นิดหน่อยนะ ก็จะใช้วัสดุปลูกนี้นะคะ ปลูกลงกระถางเลยนะคะ ก็ เมื่อกี้เราวางต้นไม้อยู่ในตำแหน่งที่แบบว่าสวยงามดีแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวจะเติมวัสดุปลูกลงไปเลยนะคะ ตักวัสดุปลูกใส่ลงไปในกระถางเลย เพราะว่ามะนาววางตำแหน่งต้นไม้ที่ที่ชอบแล้วนะ ก็เลยจะใส่วัสดุปลูกลงไปเลยนะคะ เราเขามากดวัสดุปลูกนะคะ ให้เขาแนบไปกับลำต้นหน่อยนะ เพื่อที่ว่าลำต้นเนี่ยเขาก็จะได้ทรงตัวอยู่แบบว่าไม่โอนเอ็นโงนเง่นนะ หลังจากเราปลูกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งด้านบนด้วยหินประดับนะคะ เพื่อความสวยงามของกระถางต้นไม้ของเรานะคะ หินถุงนี้ซื้อมาจาก มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะ ก็เอาเขามาประดับตกแต่งอยู่บนผิวของวัสดุปลูกนะ เพื่อป้องกันในตัวของดินกระเด็นกระดอน เพราะว่าอันนี้จะเอาไปไว้ที่โต๊ะทำงานนะคะ เราก็ประดับตกแต่งให้ต้นไม้ของเรามีความสวยงาม อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบเลยนะคะ บางคนก็จะชอบเป็นหินสีหรืออะไรยังไงก็สุดแท้แล้วแต่เลยนะคะ อืม เริ่มสวยแล้ว ตกแต่งหินประดับเสร็จแล้วก็เดี๋ยวขอไปทำความสะอาดเจ้าตัวส่วนของกระถางก่อนนะคะ หลังจากที่เราทำความสะอาดกระถางเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะมาเติมน้ำ เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำลงไปในกระบอกพลาสติกนี้นะคะ อ่า เติมเลยจ้า สำหรับน้ำนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเติมเลยนะคะ อยากได้มากได้น้อยแค่ไหนก็เติมเลยนะ สำหรับมะนาวก็ใส่น้ำประมาณนี้ก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการปลูกต้นไม้ในกระถางที่เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะคะ เพราะว่าอะไรก็เพราะว่าเจ้าสายเจ้าเชือกที่อยู่ในกระถางเนี่ยค่ะ เขาก็จะดูดซึมน้ำนะคะ ไปค่อยๆหล่อเลี้ยงวัสดุปลูกให้ลำต้นของเรานะคะ ไม่ขาดการรดน้ำไม่ขาดการดูแลนะ ก็จะเลี้ยงต้นไม้ได้แบบคนที่ไม่มีเวลาก็มีต้นไม้อยู่ในบ้านได้นะ ก็เป็นอีกกระถางหนึ่งนะคะ ที่เหมาะมากๆเลยสำหรับชาวคอนโด ชาวหอหรือว่าพนักงานออฟฟิศนะคะ ลองหามาปลูกดูนะคะสำหรับกระถางแบบนี้นะสำหรับมะนาวแล้วกระถางเนี้ยเดี๋ยวมะนาวจะไปวางไว้ที่โต๊ะทำงานนะคะ ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ดูแล้วน่าจะสวยงามแล้วก็เติบโตได้ดีเลยทีเดียว ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมนะ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ